Sustainable ที่จะทำอย่างไรถึงจะให้เกิดเขาเรียกว่า sustain ก็คือแน่นอนตอนนี้เนี่ยได้พูดถึงก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะตอนเช้านี้ผมเพิ่งไปร่วมงานของ ยู เอ็น พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง เราเรียกว่า Net Zero นะครับไม่ปล่อยคาร์บอนนะพูดถึงขอบ สิบหก นะครับที่จะทำอย่างไรแต่ขณะนี้บอกว่า ยู เอ็น นี่เขาบอกว่า ไอ้ Net Zero เนี่ยมันล้าสมัยนะ ตอนนี้เราต้องพูดถึงว่า Nature Positive Economy นะพวกเราจะต้องมาช่วยกันและโดยเฉพาะการที่ออกแบบเรื่อง เอ่อพวกอาคารทั้งหลายพวกบ้านทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่ามันมีเทคโนโลยีมากมายนะครับก็คงจะฝากให้ท่านนะครับว่าคำนึงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งฉะนั้นหอการค้าไทยนะครับยินดีนะครับและสภาหอการค้าแห่งประเทศ